อยเสร็จปุ๊บเราก็ได้ทะเลาะกับแอลรถ
อืม
ตอนนั้นพอทะเลาะกับแอลรถเป็นข่าวตอนนั้นอะยิงกันเละเทะเลยผมก็ได้ยิงกับแอลแอลไปยิงที่บ้านไอ้ปาตอนนั้นแล้วผมอยู่กับปาเหมือนล่อให้ผมกลับไปแก้ตามออกไป
อืม
ก็เหมือนผมโดนวางงาน
อ่า
ตามไปซอยปังตอนนั้นแค่รู้ผมขับแจ๊สสีดำมีอาร์มขนมหวานอาร์มโอรสปาโอรสและตัวผมอาวุธครบมือ
อืม
ไอ้ปาถืออุซี่ผมสามแปดไอ้อาร์มเก้า
อืมอืม
แล้วคนขับเพื่อนอีกคันนึงก็จอดข้างนอกตัวรถผมน่ะล่องเข้าซอยมาเลยผมขับมาเนี่ยให้เด็กขับมาปุ๊บมาเจอแยกปิดไฟเข้ามาปุ๊บกลับรถออกผมเปิดจากประตูรถใหม่เดินลงมาเปิดกระบอกหนึ่งเดินมองไปเจอใครไม่รู้นั่งพุ่มไม้
อืม
ก้มเหมือนอัดลูก
อ่าใส่
อืม
ผมก็เรียกเออเฮ้ยกล้ามามองหน้าผมไอ้ปลาโกนถามว่าใช่เหรอวะใช่เว้ยพอเห็นมันยกปืนยิงเราเราก็ใส่เลยปัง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 ไล่ยิงกันเลย
ลูกอยู่ อืม
ก็ลงมากระหน่ำเลยยิงเหมือนในหนังเลย
อ่า
อืม
เสร็จเราวิ่งเรายิงไปลูกเราหมดทุกคนลูกหมดวิ่งกลับมาที่รถกันหมดไอ้ป๊อปออกรถพอแค่ยังไม่ทันคำว่าสิ้นเสียงคำว่าออกรถ
อืม
มีเสียงเหมือนจุดประทัดน่ะ
อ่า
ดังมารอบด้านเลย
โอ้โหย
ปัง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 อัดเข้ามาในรถเพื่อน
โอ้โหย
ประตูรถผมเนี่ยสี่บาน
อืม
อืม
ลูกกระสุนต่อบานบานหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่าสิบนัด
โอ้โหย
โอ้ย
ยางหน้าแตก
อืม
ผมกลับมาดูที่บ้านอ่ะผมยังคิดเลยว่าผมกลับมาได้ยังไง
เออ
เออ
โอ้โหแล้วยิงเขาอัดอย่างนั้น
เออ
เป็นรังผึ้งเลยอ่ะ
อ่ะ
ในรังเครื่อง
โดนเป็นรังผึ้งเลย
ตัวผมเนี่ยอยู่ในรถเนี่ยผมได้นั่งแค่หมอบติดกับเสากระโดงกลางไว้
ไม่ถ้ายิงขนาดนั้นไม่น่า
อืม
พอลูกก็หมดทุกคนคิดว่าไม่มีใครรอด
นี่นะ อืม
อืม
เรามองขึ้นไปเนี่ยมันมืดอ่ะเห็นเลยลูกไฟวิ่งเข้ามา
อืม
ปังปังเราคิดว่าตอนเนี้ยมันเหมือนเหมือนเหมือนภาพเก่าๆกูไม่รอดแน่นอน
อืม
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 เออจริงๆแล้วคนเหมือนคนใกล้ตาย
ครับ
อืม
ภาพเก่าๆมันจะย้อนมา
อ่าฮะ
มันจะย้อนให้เราเห็น
ถ้าใครไม่ไม่เคยอยู่ใน
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไม่เคยชีวิต
วินาทีนั้นเนี่ยไม่
วินาทีตาย
วินาทีนั้นอะภาพที่เราเคยทำมาพ่อแม่เราแม่งจะย้อนเข้ามาในหัวเลย
ไม่รู้ อืมอืม
พอเราตั้งสติได้อะไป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 ออกพอออกเสร็จพอพ้นมาหน้าปากซอยจะเจอถนนใหญ่
อืม
นั่นสุดท้ายเลยปั้งข้างประตูเราปึ้มเราหันไปมองประตูรูใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก
อืม
เข้ามาในข้างประตู
เขารู้เลยเหรอเขารู้ประตู
ทะลุประตูเข้ามาเราเห็นเนี่ยรูเบ้อเร่อเลย
เออ เออ
แล้วมองหาตัวเองกางเกงยีนเนี่ยเราเนี่ยโบเลย
เออ
อืม
เราหันไปมองเพื่อนเรา ไอ้ปากูโดนแล้วเออ
อืม
ไอ้ปาไปไปไปออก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 ก็ยังยิงรอบข้างทางไปอีก
เออ ออกมันถนนแล้วนึกว่าจะรอดแล้วนะ
ก็ยังโดนยิงอยู่
อืม
ไปถึงที่บ้านเราปึ้มเราก็ลงมาจากรถเห็นเลือดแล้วเราก็โดนนะเลือดเลือดซึมออกมาแล้วขามันชาเราคิดว่ากูไม่รอดแล้ว
อืม
ขากูยังไงก็ต้องขาด
อืม
อืม
พอถลกขึ้นมาน่ะเชื่อว่าแค่เนื้อหลุดไปนิดเดียวเองคนในรถเนี่ยให้ตายไม่มีใครโดนแม้แต่นัดเดียวแล้วผมเดินลงไปดูรถเนี่ยยางหน้าผมแตกวางขวามือผมขับกลับมาได้ไงเหมือนเหมือนรถยางไม่แตก
อืม เออ
อืม
แล้วผมถามว่าไอ้ป๊อปมึงขับอะมึงไม่รู้ว่ายางแตก
เออ
ไม่รู้พี่ก็ขับเหมือนธรรมดามา
อืม
ไม่ถ้ายางแตกเนี่ยไปได้ไม่ไกลหรอก
แต่ ใช่แล้วเป็นยางหน้าด้วยชัดเจน
บทอะบทอะถูกไหม
แล้วผมก็เดินดูรอบรถทุกอย่างเป็นรังผึ้งหมด
อืม
กระจกสี่บานไปหมด
อืม
เออ
แต่ผมไม่สะกิดใจอยู่นัดหนึ่งมันเป็นตรงเสากระโดงกลาง
อืม
ซึ่งฝั่งที่ผมนั่ง นี่เสากระโดงกลางเพราะตอนโดนยิงอ่ะผมมอบอยู่ที่เสานี่
เออ อ่าอ่า
เออ
อ่า
มันมีกระสุนนัดหนึ่งเข้าไปที่เสากระโดงกลางเกือบครึ่งครึ่งแผ่นอ่ะมันฉลับออกเห็นเห็นเลยเป็นรอยฉลับออกเลย
เออ
อืม
จึงในเสากระโดงกลางเงี้ยลูกสามแปดทะลุหมดพูดแล้วหาเนี่ยขนลุกเลยผมลงไปนั่งที่เดิมดูแล้วผมเอาหัวพิง
อืม
ดอกนั้นนั้นเข้าหัวผมพอดีเลย
เออ
นี่เรื่องจริงให้ตาย
เออ
แล้วก็ฉลับออกแล้ว
โอ้ยไอไอไอดอกนี้ไอดอกนี้ไม่เท่า
ดัง
อืมอืม
ไหร่นะไอที่ที่กินเนื้อไปนิดนึงไม่เท่าไหร่แต่ไอดอกที่ที่พอพูด
ใช่ ตัวผมตอนนั้นอ่ะผมห้อยนะกลางหลวงปู่ไปหากระลอก
อืม
ทองเหลือง
อืม
ฝั่งขวานี่จะเป็นหลังเจดีย์
อืม
ไข่ฝั่งซ้ายเป็นที่ระลึก
อืม
อ๋อนี่หลวงปู่ไปหมดเลยสาม
หลวงปู่ไป
ใช่ครับ
องค์
หมดเลย
ใช่เพราะนี่คือคือ
ผมสายไหนตรง